สวัสดีตอนเย็นครับผม อยู่กับผมช่อง YouTube นุ๊กดั้มซิ่งนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ จะมานะครับผมเปิดรับสมัครพนักงานขับรถนะครับ พนักงานขับรถหกล้อดัมวิ่งหินนะครับ มาขับรถเดี่ยวนะครับ หรือรถพ่วงได้ก็ยิ่งดีนะครับผมให้มาขับเอ่อ FRR สองหนึ่งศูนย์นะครับผมเป็นรถเดี่ยวนะครับ หรือว่าเป็นรถพ่วง ขับรถตักได้ด้วยยิ่งดีนะครับผมอ่าแต่ว่าหลักๆก็จะเอามามาขับคันนี้นะครับ มาขับ FRR คันนี้นะครับ หลักๆนะครับครับผมเน้นพื้นที่ใกล้เคียงนะครับผมจังหวัดอุดรเน้นเป็นตำบลบ้านตาดได้ยิ่งดีนะครับผมสนใจโทรมาติดต่อสอบถามนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเบอร์ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับร้านทวีทรัพย์นะครับ วิ่งหิน รับสมัครมาครับผมวิ่งหินค่าแรงโทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ใครยังว่างงานครับผมเน้นเป็นจังหวัดอุดรนะครับตำบลบ้านตาดได้ยิ่งดีนะครับ ขับรถไถได้ เอ้ยขับรถตักได้ รถพ่วงได้ แต่ว่าจะรับเอ่อจะมาให้ขับคันนี้นะครับผมเป็นรถเดี่ยวนะครับ วิ่งหินนะครับ ใครสนใจโทรติดต่อสอบถามได้เบอร์ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ